สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม ถึง 12 สิงหาคมนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆเนาะไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Channel ของอาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย และหากใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID หุย.ศรีวรลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะคะ ใครที่ฟังไม่ทันนะคะ ก็เลื่อนลงไปในช่อง description ด้านล่าง อาจารย์จะทำลิงก์แอดไลน์ ID ไว้ให้นะคะนะ ก็มาสอบถามคิวหรือว่าสอบถามเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูดวงกันได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงในช่วง กุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ มาค่ะสำหรับดวงในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ Nine of Pentacles นะคะ ดูเหมือนชาวราศีกรกฎช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างลังเลง่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดหมกมุ่นกับเรื่องสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย บางทีบางครั้งมันก็มากเกินไปละเอียดเกินไปนะคะนะ คุณอาจจะทำอะไรแบบชักช้าตัดสินใจไม่ทันคนอื่นนะคะนะ คนรอบข้างก็จะรู้สึกว่าโอ้โห กว่าจะคิดได้กว่าจะตัดสินใจกว่าจะก้าวขาได้แต่ละข้างนี้มันช่างแบบว่าเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ ชาวกรกฎนะ โอเค ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณน่าจะมีกิจกรรมทางการเงินต่างๆมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปิดร้านใหม่ ลองทำกิจการใหม่ๆนะคะ มีการลงทุนใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีรายได้อะไรที่มันแบบอาจจะดูไม่เยอะนะคะ แต่อาจจะเป็นช่องทางเริ่มต้นในการหารายได้ที่2ที่3ของคุณขึ้นมาได้ด้วยนะคะนะ แล้วก็ทิศทางของมันเนี่ยดูแล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะนะ แต่อาจจะต้อง work หรือต้องมีการปรับเปลี่ยน ต้องมีการปรับปรุงอะไรต่อไปอีกนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะให้มันแบบก้าวหน้าหรือว่าขยายตัวมากกว่าเดิม ต่อมาไพ่ในภพสหัชชะนะคะPage of Swords นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบางทีมันทำให้คุณรู้สึก ช่วงนี้เรื่องกุมภานะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกแบบรำคาญสังคมอะนะคะ ไม่ค่อยอยากเข้าสังคมนะคะ หรือรู้สึกเหมือนว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบรำคาญนะคะ บางทีก็กลัวไปโน่นว่าคนอื่นจะมาทำให้คุณแบบเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีคุณกับสังคมก็ช่วงนี้ก็อาจจะแบบหมางเมินนะคะ นะ คิดคนละอย่างทำคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ขัดแย้งกันได้ง่ายนะคะ นะ เพื่อนฝูงก็หรือพี่น้องเนี่ยก็จะเข้าหน้าคุณไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ นะคะนะสิ่งนี้นะอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเขาก็คิดกับเราก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ Queen of Swords นะคะบรรยากาศภายในบ้านไม่ค่อยน่าอยู่สักเท่าไหร่เนาะผู้ใหญ่เพศหญิงในบ้านเนี่ยช่วงนี้จะหงุดหงิดอารมณ์เสียขี้บ่นนะจุกจิกจู้จี้นะคะกับคุณได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะนะอยู่บ้านก็เหมือนแบบไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นักอะค่ะนะคะแล้วก็กิจกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยช่วงนี้นะคะก็ทำให้คุณหัวปั่นหัวเสียนะคะนะใครจะซื้อจะขายบ้านนะคะช่วงนี้ก็จะเจอแบบคนที่มาดูเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนแบบต่อราคาเก่งนะคะนะจิกนู่นจิกนี่บางทีก็คุยกันไปคุยกันมาก็ตั้งท่าว่าจะเอาเปรียบเราซะอย่างนั้นนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Seven of Wands นะคะตัวนี้เนี่ยดูเหมือนว่า คนที่อายุน้อยกว่าจะทำตัวเป็นศัตรูกับคุณอยู่นะคะนะอาจจะเป็นลูกน้องคุณบริวารคุณหรือกระทั่งลูกหลานคุณก็ไม่ค่อยเห็นคุณเป็นมิตรสักเท่าไหร่นะคะนะบางทีชาวกรกฎเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยแบบเหมือนทำคุณบูชาโทษอะนะช่วยเหลืออะไรคนอื่นไปกับเขากลับมองเห็นเราเป็นศัตรูนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ King of Wands นะคะช่วงนี้ศัตรูของคุณไม่ได้มีแค่เด็กนะคะแต่คนที่อาจจะเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณนะคะน่าจะเป็นลักษณะของผู้ใหญ่นะคะน่าจะเป็นคนที่รู้จักกันในแวดวงการงานหรือการหาเงิน นะคะนะก็จะเข้ามาขัดขาคุณนู่นนั่นนี่โน่นนะคะนะแล้วเราก็อาจจะสู้เขาไม่ค่อยได้มันดูเหมือนกับว่าเขามี connection มากกว่าเขาฉลาดกว่าเขารอบรู้มากกว่านะคะช่วงนี้ ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Ace of Pentacles นะคะดูเหมือนเรื่องของความรักเนี่ยถ้าเป็นคนโสดนะอาจารย์มองว่าค่อนข้าง เนื้อหอมอ่ะคือคุณจะโดดเด่นนะคะแล้วก็มีคนเข้ามาจีบนะคะนะแล้วก็แต่ต้องเตือนไว้นิดนึงว่าคนที่เข้ามาจีบเนี่ยคือเขาก็ยังหวังอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องของทางกายอยู่อะนะคะก็ดูกันยาวๆนิดนึงว่าเขาแค่มา คือแค่หลอกอยากจะกินคุณหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะนะแต่ถ้าหากว่าคุณโอเคคุณไม่มีปัญหาอะไรนะคะนะก็ล้างมานานแล้วจะรับไมตรีนี้ของเขาอาจารย์ก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ Ace of Pentacles เนี่ย มันจะหมายถึงว่าช่วงนี้แฟนคุณเนี่ยน่าจะมีโชคดีอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณนะคะนะเขาอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีช่องทางทางการเงินนะคะได้รางวัลนะคะได้รางวัลได้ทิปจากลูกค้านะคะเจ้านายให้เงินพิเศษมานะคะนะหรือว่าเขาเอาข่าวดีเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางการทำมาหากินเนี่ยมาบอกคุณด้วยนะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะแสดงท่าทีอะไรยังไงมาก็ตามอะดูเหมือนว่าตัวคุณเองดูเหมือนแบบ คือคุณเหมือนหมูในอวยอะ คุณ ไม่ว่าจะอะไรก็ขึ้นอยู่กับเขาอะค่ะนะคะ ตัวคุณเองเหมือนอยู่ในกำมือเขาตลอดเวลาเลยนะ เท่าที่มองอะ แล้วก็ ดูเหมือนคุณไม่น่าจะเป็นคนที่ มีสิทธิ์อะไรในการควบคุมสถานการณ์สักเท่าไหร่นัก เขาคิดจะมาคุยกับคุณเมื่อไหร่ก็มา คิดจะมาหาคุณเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขานะคะ คุณไม่สามารถจะไปนัดล่วงหน้าหรือจะไปกะเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ต่อมาสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ Six of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าสุขภาพถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัวอะไรก็ตามอยู่ก็ตามทีนะ ช่วงนี้สุขภาพคุณน่าจะกำลังดีขึ้นนะคะ จะมีเรื่องของการเปลี่ยนยาเปลี่ยนหมอนะคะนะ มีได้รับความช่วยเหลือได้รับคำแนะนำดีๆจากหมอเก่งๆนะคะนะ หรือมีคนมาแนะนำช่องทางดีๆในการดูแลสุขภาพให้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภะนะคะ Nine of Pentacles นะคะ ดูเหมือนช่วงนี้เจ้านายของคุณนะคะ หรือผู้ใหญ่ของคุณเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยทำอะไรอะค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเขามีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ชี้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 นิ้วสั่งให้คุณไปทำอย่างเดียวอะ ตัวเองเขาก็แบบนั่งสวยๆอะนะคะ ทำหน้าที่เป็นเจ้านายได้ดีจริงๆนะคะนะ แล้วก็บางทีไปปรึกษาอะไรไปคุยอะไรด้วยโน่นเนี่ยก็ โอเคเขาก็ยังให้คำตอบได้นะคะนะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างสมองปลอดโปร่งอยู่นะคะ ให้คำแนะนำได้ดีเลยทีเดียว แต่ก็ต้องเลือกเวลาเข้าไปเหมือนกันนะคะ บางครั้งเขาเข้าไปเนี่ยเขาก็อาจจะแบบคิดนานหรือว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์ในการให้คำตอบคุณสักเท่าไหร่นักนะคะนะ ผู้ใหญ่หรือเจ้านายของคุณบางคนนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาพักร้อนนะคะ อาจจะไม่ค่อยเข้าออฟฟิศนะคะ หรือว่าอยู่บ้านหรือว่ามัวแต่ไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะ ต่อมาสำหรับไพ่การงานโดยตรงนะคะ Four of Swords นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ การงานช่วงนี้เข็นไม่ขึ้นสักเท่าไหร่อะนะคะ คือปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันก็ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ ประกอบกับตัวคุณเองนะคะ ไพ่ประจำตัวเนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบ ค่อนข้างช้า ตัวคุณเองก็คิดช้าละเอียดทุกเม็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ บางทีทำให้มันแบบปัญหาต่างๆ มันไม่สามารถจะลุล่วงไปได้ คือคุณไม่สามารถที่จะมองข้ามจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ไปได้เลยอะดังนั้นช่วงเดือนกุมภาการงานของคุณเนี่ย มันก็ยังไปไม่ถึงไหนอะนะคะ บางคนนะคะ ชาวราศีกรกฎก็อาจจะถูกขอให้พักงาน หรือว่าขอให้หยุดอยู่บ้านไปก่อนนะคะนะ บางคนกรกฎเนี่ยก็อาจจะป่วยด้วยโรคที่แบบกำลังติดต่อกันอยู่ตอนนี้ซะด้วยซ้ำไปนะคะนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ Four of Wands นะคะ โอเค แม้ว่าโชคลาภอาจจะมีไม่เยอะมาเท่าไหร่นะคะอ๋อโชคลาภเนี่ยนะคะ ประกอบกับไพ่ในภพปัตตนิอย่างนี้เนี่ย เป็นไปได้ว่าคุณน่าจะได้โชคลาภจากแฟนนะคะ อาจจะได้เลขดีๆจากแฟนนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้คุณมีโชคลาภอีกอย่างนึงคือให้ลองเล่นพวก บ้านเลขที่ทะเบียนรถเลขห้องเลขที่บริษัทอะไรประมาณนี้นะคะก็จะพอได้อยู่บ้างนะคะนะ โอเคต่อมาสำหรับไพ่ใบสุดท้ายนี้นะคะ Eight of Cups นะคะ โอเคชาวราศีกรกฎนะคะถ้าจะมีอะไรที่จะทำให้คุณแบบเสียหายในระยะยาวหรือว่าเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นได้คือให้คุณระวังไว้ให้ดีอะพวกขยะข้าวของอะไรต่างๆที่คุณกำลังจะโยนทิ้งลงถังขยะนะคะนะหรือเอกสารสำคัญที่คุณกำลังจะแบบกำจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เนี่ยนะมันอาจจะมีความสำคัญขึ้นมาในภายหลังนะคะเช็คดูให้ดีๆก่อนนะคะไม่งั้นเผลอทิ้งอะไรไปแล้วมันแย่เลยนะคะนอกจากนี้นะชาวราศีกรกฎเนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจอาจารย์ขอนะคะกับงานหรือเรื่องของโครงการหรือเรื่องของชีวิตอะไรต่างๆนะคะไม่ว่ามันจะจุกจิกมันจะดูแบบโอ้โหไปต่อไม่ได้อะไรยังไงก็ตามทีเนี่ยคือคุณอย่าเพิ่ง แบบไปถอดใจหรืออย่าเพิ่งทิ้งมันไป ซะง่ายๆนะคะนะอาจารย์มองว่าขอให้รอให้ อดทนรอดูไปก่อนนะคะหรือว่าหารายได้เสริมอันอื่นเข้ามาแทนแต่อย่าเพิ่งทิ้งงานเก่านะคะนะเพราะมันยังมีโอกาสที่ คุณอาจจะแบบว่ากลับมาเสียดายภายหลังได้อะนะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงเดือนกุมภาของชาวกรกฎนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID นี้มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย